สวัสดีครับ วันนี้คำถามนะฮะจากทางบ้านนะครับบอกว่าจะมีเว็บไซต์สักหนึ่งเว็บเนี่ยเอาไว้ลงขายของนะครับหรือว่าประชาสัมพันธ์บริษัทของเราเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็คำถามนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสไลด์กันนะครับง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกที่ท่านต้องมีนะครับก็คือโดเมนนะครับโดเมนคืออะไรนะครับ โดเมนก็คือชื่อนะครับชื่อเว็บของท่านนั่นเองนะครับเช่น บริษัทกขค ดอท คอม อะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับผม ต้องมีจดโดเมนก่อนนะครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายแล้วแต่นามสกุลนะครับก็เขาจะคิดค่าใช้จ่ายเป็นรายปีนะครับห้าร้อย หกร้อย พันหนึ่งแล้วแต่เขานะครับแล้วแต่โดเมนนะครับ ต่อมาสิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือคำว่า hosting นะครับ hosting คืออะไรนะครับพูดง่ายๆก็คือพื้นที่ในการวางเว็บไซต์นะครับ ทำเว็บไซต์เสร็จแล้วเนี่ย ไม่มีที่วางคนอื่นก็ไม่สามารถดูได้นะครับตัว hosting เนี่ยปกติแล้วนะครับจะจะคิดค่าใช้จ่ายกันเป็นปีนะครับ ขึ้นอยู่กับอะไรนะครับหนึ่งความน่าเชื่อถือของแบรนด์เหล่านั้นที่เราไปฝากเว็บไซต์นะครับ นะครับสองขึ้นอยู่กับขนาดนะครับสาม bandwidth นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ hosting เนี่ยมีหลายเจ้าหลายที่นะครับ กฎกติกาการใช้งานก็ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่ท่านต้องมีนะครับก็คือคอนเทนต์นะครับก็คือเนื้อหาที่ท่านต้องเตรียมไว้ในการลงเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็เตรียมได้หมดเลยนะครับทั้งภาพทั้งเสียงทั้งวิดีโอทั้งทุกอย่างนะครับ ต่อมานะครับเพื่อประหยัดเวลาในการทำเว็บไซต์นะครับและก็ทำให้ Google เนี่ย หรือคนอื่นรู้จากเว็บไซต์เราได้เร็วขึ้นนะครับผมแนะนำนะครับตัวหนึ่งที่เขานิยมใช้กันนะครับเราเรียกว่า ซี เอ็ม เอส นะครับ ซี เอ็ม เอส คือโปรแกรมในการจัดการข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งตัวที่เป็นมิตรกับ Search Engine นะครับก็จะเป็น ซี เอ็ม เอส ที่ชื่อว่า WordPress นะครับ WordPress ตัวนี้เนี่ยตอนนี้คนกำลังนิยมใช้กันมากเลยนะครับ ก็โดยส่วนตัวนะครับผมก็แนะนำ ซี เอ็ม เอส ตัวนี้ครับชื่อ WordPress นะครับใช้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีความรู้ในการเขียนโค้ดนะครับก็สามารถสั่งให้คนที่เราไปเช่า hosting เนี่ยลงให้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอคำแนะนำวิธีการใช้จากเขาก็ได้หรือว่าดูใน YouTube ก็ได้นะครับมีคนสอนมากมายเลยนะครับ นะครับ ซี เอ็ม เอส ที่ใช้ง่ายตัวนี้ก็คือ WordPress นะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับ อันนี้คือแนวทางในการทำเว็บไซต์เบื้องต้นเลยนะครับก็คืออันดับแรกนะครับท่านต้องมีชื่อโดเมนนะครับต่อมาท่านต้องมี hosting นะครับอันดับต่อมาท่านต้องมีคอนเทนต์นะครับอันดับต่อมานะครับก็มีโปรแกรมในการจัดการเนื้อหาเว็บไซต์ของท่านนะครับตัวที่ผมแนะนำก็คือ WordPress นะครับ ก็รายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับท่านสามารถค้นหาได้ใน YouTube นะครับผมก็มีคนแชร์ความรู้มากมายนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมและสวัสดีนะครับ